เช็คด่วนอันตรายจากช็อกโกแลตที่คนเป็นกรดไหลย้อนต้องรู้
อุ้ย ช็อกโกแลตลด 50% นี่ว่าไปซื้อดีกว่า
เดี๋ยวก่อนตัน
ฮะ
แกเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ไม่ใช่เหรอแกกินช็อกโกแลตได้เหรอวะ
ก็ตัดแพ้ของเซลล์มันเซลล์อยู่ แล้วช็อกโกแลตมันกินไม่ได้ยังไงอะแต่ก็เห็นคนก็กินกันเยอะแยะ
ใช่คนทั่วไปน่ะกินได้แต่ไม่ใช่คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนแบบแกนะฟังพี่นะตันในช็อกโกแลตเนี่ยมันมีสารเมทิลแซนทีนทำให้หูรูดหลอดอาหารเกิดการคลายตัวมันจะส่งผลให้เกิดการผิดปกติของการบีบตัวของกระเพาะอาหาร ทำให้อาหารตกค้างอยู่ในกระเพาะนานกว่าปกติส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้องและกระตุ้นการเป็นกรดไหลย้อนได้เลย
แต่กินไม่เยอะหรอกไม่น่าจะเป็นถึงขั้นที่พี่พูดได้นะ
งั้นฟังพี่ก่อนนะ ช็อกโกแลตเนี่ยมีส่วนผสมของโกโก้ใช่ไหม
ใช่ดิพี่
ช็อกโกแลตแท่งไหนทำจากโกโก้แท้ยิ่งมีปริมาณคาเฟอีนที่สูงขึ้นคาเฟอีนจะไปเพิ่มการหลั่งของน้ำย่อยและกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้นทำให้เสี่ยงต่อการเป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้น
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีคาเฟอีนทำให้เป็นอันตรายกับคนเป็นกรดไหลย้อนแต่ว่ามันลดตั้ง 50% น่ะขอสั่งก่อนได้ปะ
แกจะไม่เสียดายเลยนะตันถ้าแกได้ฟังต่อแต่ก่อนอื่นเลยนะแกกดติดตามไว้ได้ยังจะได้มีความรู้ดีๆไว้ดูแลตัวเอง
กดไปแล้วพี่แล้วมันยังไงต่ออะ
เนยโกโก้เนี่ยมันมีไขมันสูงทำให้กระเพาะเนี่ยใช้เวลาย่อยนานขึ้นและไขมันเนี่ยมันจะไปรวมกรดในกระเพาะอาหารทำให้เกิดอาการจุกแน่นและแสบร้อนกลางอกได้ง่าย
มันถึงขั้นจุกแน่นร้อนกลางอกเลยเหรอพี่พูดขนาดนี้แต่ไม่กินก็ได้แต่น่าชอบจุกแน่นท้องก่อนนอนอ่ะเนี่ยโคตรไม่ชอบเลย
เห็นไหมล่ะช็อกโกแลตเนี่ยมันก็อันตรายกับคนเป็นกรดไหลย้อนนะหรือถ้าต่อไปเนี่ยจะไปซื้ออะไรคอมเมนต์มาถามก่อนก็ได้จะได้ช่วยดูไงว่าไหนอ่ะมันกินได้กินไม่ได้กับคนเป็นกรดไหลย้อน
ได้เลยพี่ขอบคุณมากๆเลยสำหรับความรู้ดีๆ
ชีวิตดีบอกต่อ
ถ้าชอบช่องสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ช่องจาตาด้วยนะ
ช่องจาตะด้วยนะ